วันนี้มีการประชุมพรรคเพื่อไทยประจำวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่งหลักสำคัญในวันนี้ก็มีเรื่องการพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งทางสมาชิกพรรคก็ได้มานำข้อมูลโดยเฉพาะโครงสร้างงบประมาณปี ห้าเจ็ด เนี่ย ซึ่งมีสาระสำคัญอยู่ประมาณ เจ็ด เรื่องหลักนะครับ โดยเฉพาะงบประมาณในปี ห้าเจ็ด ปีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ สองจุดห้าสองห้า ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากงบประมาณปี ห้าหก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน หรือเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ห้าจุดสอง นะครับ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยเมื่อมีการพิจารณาเรื่องงบประมาณทางสมาชิกรวมทั้งที่ประชุมเองก็ได้แบ่งทีมอภิปรายในการอภิปรายงบประมาณ ก็จะมีการแบ่งทีมโดยเฉพาะเราก็จะมีการอภิปรายงบประมาณเนี่ยซึ่งคาดว่าจะเป็นดำเนินการอยู่ สอง วัน คือ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤษภาคม ส่วนถ้าเวลาจะเกินกว่านั้นเนี่ยที่ประชุมก็อยากให้วิปรัฐบาลได้หารือกับวิปฝ่ายค้าน และที่สำคัญที่ประชุมได้มีการกำชับสมาชิกว่ามีการถ่ายทอดสด เพราะฉะนั้นการอภิปรายในลักษณะที่การจัดสรรเวลาเนี่ยเราก็จะให้ฝ่ายค้านได้อภิปรายงบประมาณอย่างเต็มที่ และขอให้มีการประท้วงหรือการประท้วงเนี่ยน้อยที่สุด และก็ขอให้ดำเนินการการอภิปรายอยู่ในกรอบ โดยเฉพาะเชื่อว่าฝ่ายค้านเองนะครับ ขออภิปรายอยู่ในกรอบของงบประมาณรายจ่ายปี ห้าหก ลักษณะอย่าไปพาดพิง แล้วเชื่อว่าทางสสฝ่ายรัฐบาลเอง และก็ฝ่ายเพื่อไทยก็จะไม่มีการประท้วงเพื่อให้เสียบรรยากาศ เพราะถือว่าการถ่ายทอดสดในครั้งนี้พี่น้องจะได้เห็นว่ากรอบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย ซึ่งจะมีการใช้จ่ายอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ที่รัฐบาลมีความจำเป็นจะต้องดำเนินการ ก็มีเรื่องสรุปงบประมาณก็คือในเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือที่ประชุมเองก็เห็นชอบกับในการประชุมวิสามัญโดยเฉพาะให้มีการพิจารณางบประมาณปี ห้าเจ็ด อย่างเดียว ไม่มีการสอดแทรก หรือจะให้มีการนำกฎหมายอื่นมาพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นร่างพรบกู้เงิน สอง ล้านล้าน รวมถึงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งสามร่างสี่มาตราหลักที่บางร่างเนี่ยเสร็จแล้วก็จะไม่นำมาพิจารณา รวมถึงการที่จะมีการเสนอร่างกฎหมายเพื่อความปรองดอง หรือกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยก็จะไม่มีการพิจารณา ก็คือเป็นการยืนยันว่าจะพิจารณาเฉพาะงบประมาณรายจ่ายปี ห้าเจ็ด อย่างเดียวนะครับ เพราะมองว่าขณะนี้เรื่องงบประมาณเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพิจารณาเป็นอันดับแรก เพื่อให้ผ่านงบประมาณปี ห้าเจ็ด อันนำไปสู่การพัฒนาประเทศ ซึ่งเรื่องอื่นๆเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นการดำเนินการในสมัยประชุมสามัญทั่วไปในเดือนสิงหานะครับ แล้วก็มีมติของพรรค เพื่อไทย ในการที่ ยืนยันว่า พรรคสนับสนุนร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะ และไม่นำ กฎหมาย เพื่อความปรองดองหรือกฎหมายนิรโทษ หรือกฎหมายใดๆที่เกี่ยวกับการปรองดองเนี่ยมาปนกัน ในเรื่องนี้ยังยืนยันนะครับก็ยังมีการเดินหน้าสนับสนุนร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน ผู้เป็นเหยื่อทางการ ทางการเมืองนะครับโดยเฉพาะการชุมนุมไม่ว่ากลุ่มไหน สีไหนนะครับเพื่อให้เป็นการนิรโทษประชาชน และที่สำคัญเพื่อให้เป็นการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนนะครับเรื่องนี้ก็จะขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ว่าเป็นมติพรรคส่วนการเสนอ ร่างกฎหมายของ ชุดของท่านเฉลิมและก็สส ก็เป็นสิทธิที่สสก็สามารถจะดำเนินการได้นะครับ ก็ในฐานะสมาชิก ฝ่ายรัฐสภาหรือสมาชิกนิติบัญญัติก็เสนอกฎหมายได้ซึ่งไม่เกี่ยวกับ มติของที่ประชุมพรรคนะครับอันนี้ที่ประชุมพรรคก็ยังยืนยันว่า สนับสนุนร่างนิรโทษกรรมฉบับนายวรชัย แล้วก็ให้มีการพิจารณา ในสมัยสามัญทั่วไปนะครับ